บอกมีแล้วสนุกไหมคะ
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกไหมคะปันปันสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
เยี่ยมเลยเยี่ยมทำไงลูกเยี่ยม เยี่ยม ไม่ค่อยเห่อเลยนะปันปันไม่ค่อยเห่อเลย วาย
ว้าว ชอบไหมคะ แบบนี้อยากได้นานแล้วลูก เฮ้ย เฮ้ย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  แล้วจะเหงื่อออกไหมเนี่ย แล้วเดี๋ยวจะหิวข้าวเปล่า
ไปกินข้าวกันดีกว่าไปลูกไป
ไป